วิธีตั้งค่ากล้องถ่ายวิดีโองานต่างๆ EP1 ถ่าย Vlog เดินเที่ยว โดย condition ลักษณะของงานเนี่ยถ้าเป็นการถ่าย Vlog แบบเดินเที่ยวของผมเนี่ยนะมันจะมีทั้งการถ่ายแบบ outdoor ก็คือถ่ายกลางแจ้งถ่ายข้างนอกอะไรเงี้ยและเดินเข้าไปใน indoor ก็คือเดินเข้าไปในร้านอาหารในห้างในที่ที่มีร่มอะไรเงี้ยนะฮะแบบค่อนข้างจะปัจจุบันทันด่วนและบางทีก็เดินออกมาก็มีเข้าไปนั่งตรงร้านอาหารบางทีนั่งข้างกระจกก็ไม่ต่างจาก outdoor เลยเพราะงั้นวิธีการที่คุณจะตั้งค่ากล้องเพื่อให้ถ่าย Vlog ในลักษณะแบบนี้ได้เนี่ยคุณต้องเซตแบบนี้ครับไปดูกันบอกก่อนอันนี้คือกล้อง Sony A7 Mark IV นะเราต้องเลือกโหมดการถ่ายวิดีโอซะก่อนนะครับ A7 Mark IV มันจิ้มตรงนี้แล้วก็บิดปึ๊บมันจะเข้ามาสู่โหมดการถ่ายวิดีโอซึ่งมันคือตรงนี้ พอเราเลือกโหมดวิดีโอเรียบร้อยนะฮะถัดไปเราต้องเลือกการถ่ายให้เป็นแบบ PAL หรือ PAL PAL เลือกยังไงนะฮะคุณกดเมนูเข้าไปแล้วคุณก็เลือกไปที่รูปกระเป๋าอันล่างสุดเลยนะแล้วคุณก็ไปที่ Area Date แล้วคุณก็กดขวาไปนะฮะคุณจะมาเจอ NTSC/PAL Selector คุณกดเข้าไปนะครับแล้วมันจะบอกว่า Change to NTSC หรือเปล่าแน่นอนว่าไม่เพราะว่ากล้องตอนนี้ตั้งเป็นแบบ PAL อยู่แล้วแต่ถ้าใครกดเข้าไปนะครับแล้วมันบอกว่า Change to PAL นั่นแหละถูกแล้วคุณก็กด Enter เข้าไปกรณีของผมเนี่ยมันถูกตั้งเป็น PAL เรียบร้อยแล้ว PAL เนี่ยมันจะทำให้คุณได้ frame rate อยู่ที่ นี่ครับ25 เฟรมกับ50 เฟรมเพราะว่า25กับ50 เฟรมเนี่ยมันจะทำให้คุณไม่เจอปัญหาเวลาที่คุณไปถ่ายแล้วคุณเจอไฟกระพริบคุณจะใช้50หรือ25ก็สุดแท้แต่ซึ่งอันนี้แล้วแต่สเปคของแต่ละกล้อง PAL เรียบร้อยแล้วที่ให้เลือก PAL เพราะว่าคุณจะได้ไม่มีปัญหากับไฟกระพริบถัดไปคุณก็ต้องมาเลือกว่าคุณจะถ่ายที่ความละเอียดเท่าไหร่วิธีการเลือกก็คือคุณกดเข้าไปที่เมนูแล้วคุณก็มาที่เมนูรูปกล้องวิดีโอเนี่ยที่เขียนว่า shooting เนี่ยแล้วคุณก็กดขวาเข้าไปอย่างนี้แล้วคุณจะเจอ image quality คุณกดขวาเข้าไปอีกคุณจะเจอ file format คุณจะเลือกไปเลยว่าคุณจะใช้ file format เป็นแบบอะไรความละเอียดเท่าไหร่ ผมกดเข้าไปปุ๊บอย่างกล้อง A7 Mark IV เนี่ยมันจะมีให้เลือกนะครับตามนี้ซึ่งผมจะเลือกเป็นการถ่ายแบบ 4K ผมก็จะเลือกที่ตัวนี้ XAVC-S 4K คุณอาจจะสงสัยว่าอ้าวพี่ XAVC HS 4K เนี่ยมันคืออะไรถ้าพูดแบบง่ายๆไม่ต้องไปสนใจ detail มาก XAVC S 4K มันคือ codec ที่เป็นแบบ H.264 ส่วน XAVC HS 4K เนี่ยมันคือการใช้ codec ที่เป็นตัว H.265 ซึ่งคุณไม่ต้องสนใจเอฟเฟกต์มันอย่างนี้ถ้าคุณเลือก XAVC S 4K คุณจะมี frame rate 25 เฟรมให้เลือกหรือคุณจะเลือกเป็น50 เฟรมก็ได้แต่ถ้าคุณเลือกเป็น XAVC HS 4K คุณจะมี frame rate ให้เลือกเพียงแค่50 เฟรมคุณก็อาจจะสงสัยเอาพี่แล้ว50 เฟรมมันก็ต้องดีกว่าอีก25 เฟรมดิถ้าบนกล้อง A7 Mark IV ไม่ดีกว่าเหตุผลง่ายๆคือเมื่อไหร่ที่คุณใช้50 เฟรม 4K 50 เฟรม 4K นะไม่ใช่ Full HD นะภาพมันจะ crop เท่ากับกล้องตัวคูณหรือกล้อง APS-C เพราะงั้นในกรณีที่ใช้ A7 Mark IV เนี่ยผมจะตั้งเป็น XAVC-S 4K นะครับถัดไปมาเลือก frame rate กัน ข้างล่างมันจะมี Movie Setting คุณกดเข้าไปเลยแล้วคุณจะเจอ Record Frame Rate ตรงนี้นะฮะผมจะเลือกเป็น25 เฟรม per sec เอาไว้ผมจะไม่ใช้50 เฟรม per sec เหตุผลง่ายๆอย่างที่พูดเมื่อกี้ถ้า25 เฟรมเนี่ยมันจะไม่ crop มันจะเต็มเซนเซอร์แบบนี้แต่ถ้าเกิดคุณเลือกเป็น50 เฟรม per sec แบบนี้นะฮะ ปุ๊บมันจะ crop เห็นไหมเข้าใกล้แบบเห็นได้ชัดเลยนี่คือ crop เหลือเป็นแบบ APS-C เพราะงั้นไม่เอาครับ ผมจะใช้ 25 เฟรม นี่คือเหตุผลที่ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยทำไมผมถึงไม่เลือก XAVC HS 4K ก็เพราะอย่างนี้ฮะ ถ้าเลือกเป็น XAVC HS 4K เนี่ย แล้วมาเลือกตรง Movie เนี่ยนะฮะ มันจะเป็น 50 เฟรมเท่านั้นนะครับ เนี่ย crop เลยไม่มีทางเลือกดังนั้นไม่เอา ผมจะเลือกเป็น XAVC S 4K แบบนี้นะครับ แล้วตัว Record Frame Rate ผมจะเลือกเป็น 25 เฟรม และถัดไปนะฮะตัวข้างล่าง Record Setting จะเลือกเป็นอะไร ผมเลือกไว้ที่สุดของกล้องตัวนี้เลยคือ 140M 422 10 บิต เลือกไว้สุดเลยแบบนี้ อันนี้คือ Setting สำหรับการถ่าย Vlog ของผมนะฮะ ถัดมาเรื่องของโหมดโฟกัสนะฮะ ผมจะเลือกโหมดโฟกัสเป็นแบบ Eye AF ซึ่งโดย default เนี่ยมันจะเป็น Eye AF อยู่แล้ว แต่ว่าผมมาเล่าให้คุณฟังเพราะว่าเพื่อคุณเผลอไป setting มันออกนะฮะ คุณก็มาที่เมนูสีม่วง ชื่อว่าโฟกัส คุณกดขวาเข้าไป แล้วคุณกดลงมาเจอ Face slash Eye AF คุณกดขวาเข้าไป คุณต้อง make sure นะฮะว่า Face slash Eye Priority in AF คือ on Face Eye Subject เป็น Human เพราะคุณถ่าย Vlog ตัวเอง Setting จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ผมจะเพิ่มตัวนี้เข้ามา โดย default เนี่ยเหมือนจะ off อยู่นะ Face Eye Frame Display เพื่อให้เห็นว่ามันกำลังโฟกัสตาเราอยู่นะครับ ผมจะเปิด Frame Display ขึ้นมาด้วย อันนี้คือระบบโฟกัส และ Focus Area ผมจะใช้ตัวนี้ครับ กลับไปนะครับ Focus Area อยู่นี่ ผมจะใช้ตัวนี้ครับ กดขวาเข้าไป ผมจะเลือก Focus Area เป็นแบบ Wide เพื่อให้มันกินพื้นที่กว้างทั้งเฟรม หรือใครจะมาเลือก Focus Area โดยการกดปุ่ม FN นะฮะ ปุ่มฟังก์ชันก็ได้ แล้วคุณมาเลือกไอเนี่ย Focus Area ตรงนี้มันก็มีให้เลือกนะครับ ก็เลือกแบบ Wide ไป จบเรียบร้อยแล้วคร่าวๆการเซตตัวกล้องทำประมาณนี้ ถัดไปจะเป็นเรื่องของโหมดปรับความมืดความสว่าง เวลาที่ถ่าย Vlog ผมจะไม่ใช้โหมด M นะ ผมจะไม่ใช้โหมด P ด้วย ไม่ใช้โหมด A แต่ผมจะใช้โหมด S เพราะว่าผมต้องการความ auto ดังนั้นผมจะปรับเลือกจากโหมด M เนี่ยเป็นโหมด S แบบนี้โหมด S นี่เลย ให้มัน auto แต่เราจะ fix ค่าค่าหนึ่งเอาไว้ การตั้งโหมด S เนี่ยมันจะ auto เฉพาะแค่ค่า F แต่ค่า Speed Shutter เราต้องเป็นคนตั้งเอง ซึ่งการถ่ายวิดีโอเนี่ยเราจะ fix Speed Shutter อยู่แล้วที่ 1 ต่อ 50 ไม่น้อยกว่านั้น และไม่เยอะกว่านั้น โอเคป่ะ1ต่อ 50 เพื่อป้องกันแสงกระพริบ แต่ถ้าจำเป็นจริงๆ คุณอาจจะเร่งมันขึ้นไปถึง 1 ต่อ 100 หรือ 1 ต่อ 200 ก็ได้ แต่เหตุการณ์ที่คุณจะไม่เจอไฟกระพริบจะมีอยู่ 2 ค่าเท่านั้นคือ 1 ต่อ 50 หรือ 1 ต่อ 100 คุณจะไม่เจอไฟกระพริบ ถ้าคุณใช้ค่าอื่น คุณจะเจอไฟกระพริบแน่นอน แต่ว่า motion ที่ดีที่สุดนะครับคือ 1 ต่อ 50 คุณจะได้ motion ที่สวย smooth นุ่ม ถ้าเป็นไปได้เลือกค่านี้ไว้ 1 ต่อ 50 ถัดมาการถ่าย Vlog ผมจะตั้ง ISO เป็นแบบ auto ผมก็กดขวาเข้าไป แล้วก็เลือก ISO ให้เป็น auto เพราะว่าเราเดินเข้าเดินออกมีทั้ง outdoor indoor การที่เราจะได้ ISO auto เนี่ยเป็นอะไรที่ดีทำให้เราถ่ายได้สะดวกอะชีวิตจะง่ายขึ้นเยอะ ถัดมา white balance ผมก็จะเลือกเป็นแบบ auto อีกก็คือเรากดที่ปุ่ม C1 ตรงนี้นะฮะ กดเข้าไปปั๊บมันจะให้เลือก white balance ถ้าใครเลือกเป็นอะไรอยู่ไม่ต้องสนใจเลือก WB Auto White Balance แบบนี้เลยนะ จบเรียบร้อยให้กล้องเป็นผู้ช่วยของคุณไปเลยนะฮะ และแน่นอนนี้ที่ผมบอกไปตอนแรก Speed Shutter fix เอาไว้เลยเป็นแบบนี้ และถ้าใครเดินถ่าย Vlog นะครับ ไม่ได้ตั้งขาแบบตอนนี้มันตั้งขาอยู่ไง แต่ถ้าใครเดินถ่ายแล้วต้องการกันสั่นนุ่มๆ คุณกด FN เข้าไป แล้วคุณก็เลือกกันสั่นนะครับ เป็นแบบ Active นะนี่ Steady Shot เห็นไหมครับ คุณเลือกจาก Standard เนี่ยให้กลายเป็น Active ภาพจะ crop เข้าไปกระจึงหนึ่งประมาณนี้กดโอเค คุณก็จะได้กันสั่นแบบ Active ก็คือจะเดินกันสั่นแบบนุ่มๆเลย แต่ถ้าคุณใช้กันสั่นแบบ Active ถ้าคุณอยากให้เวลาเดินแล้วมันมี motion blur น้อยที่สุดนะฮะ เป็นไปได้คุณใช้ Speed Shutter 1:100 อันนี้คือจะลด motion blur เวลาที่คุณเดินสั่นเดินกระแทก เพราะงั้นที่ผมบอกไว้ตอนแรกคือถ้าถ่ายแบบธรรมดากันสั่นไม่ได้ Active อะไรนะครับ คุณก็เลือกเป็น Speed Shutter 1:50 แต่ถ้าสมมติว่าคุณไปเปิดกันสั่นแบบ Active เนี่ย ปุ๊บนี่แบบนี้ ผมก็จะขอเพิ่ม Speed Shutter เป็น 1:100 อันนี้เพื่อความ smooth ในเรื่องของ motion blur แต่ทีนี้คุณต้องลอง test ดูนะครับว่าลักษณะการเดินของคุณเนี่ยเหมาะสมที่ตรงไหน ยังไงก็อยากให้ test อย่าลืมว่า the best ของ motion เนี่ยคือ1:50 มันจะได้ความนุ่มความ smooth ที่ดีที่สุด เพราะงั้นเริ่มต้นนะสำหรับใครที่กำลังจะลองถ่าย Vlog ผมแนะนำให้ตั้ง Speed Shutter ไว้ที่ 1:50 เปิดกันสั่นแบบ Active นะฮะ แล้วเดินถ่าย แล้วคุณลอง test ถ่ายดูว่าไอ้ฉากหลังเนี่ยมันสั่นไหวมันเบลอหรือเปล่าเวลาที่คุณกระแทกเท้า เวลาที่คุณเดินตึ้งตึ้งตึ้งไปเนี่ยฉากหลังตรงนี้มันสั่นไหม ถ้ามันไม่สั่นใช้นี่เลย1:50 แต่ถ้ามันสั่นคุณเพิ่ม speed shutter เป็น1:100 ไป ให้ดูลักษณะการเดินของตัวเราเองว่าแบบไหนที่มันเหมาะสม และตัวสุดท้ายสำหรับโหมด auto แบบนี้นะฮะ ถ้าสมมุติว่าคุณเลือกโปรไฟล์สีผมเอากันสั่นออกก่อนนะ ถ้าสมมุติว่าคุณเลือกโปรไฟล์สีนะครับเป็น PB off แล้วก็มาใช้ Creative Look เป็น Standard หรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ซึ่งคุณจะมาเลือกตรงนี้ได้นะฮะ สมมุติว่าคุณเล่นแบบนี้ คือคุณไม่อยากจะ Color Grading แล้ว ยกตัวอย่างเช่นกรณีนี้ คุณจะต้องตั้งชดแสงประมาณไหนถึง work ตัวผมเองผมจะตั้งชดเชยแสงไว้ที่บวก 0.7 ซึ่งคุณอาจจะไป control อีกทีได้ ปุ่มชดเชยแสงมันอยู่บนนี้เนี่ยฮะที่มันสามารถจะกดแล้วก็ล็อกอยู่เนี่ยเห็นไหม ผมบิดชดเชยแสงเนี่ยไอ้ปุ่มตรงเนี้ย เป็นปุ่มชดเชยแสงเวลาซื้อกล้องมามันอยู่ที่0แต่เวลาถ่าย Vlog เนี่ยผมจะบิดไปที่บวก 0.7 แล้วกดล็อกเลย ปุ๊บเป็นแบบนี้นะฮะ ส่วนถ้าใครถ่ายโปรไฟล์ที่เป็น Picture Profile S-Log 3 แล้วมาทำ Color Grading อย่างผมเนี่ยผมจะถ่ายเป็นแบบ S-Log 3 มาทำ Color Grading ผมก็จะเลือกเป็น PP9 กดเข้าไปเป็น PP9 อย่างนี้ แล้วเข้าไป customize นิดหน่อยนะครับ Color Mode เนี่ยโดย default เนี่ยซื้อกล้องมามันจะเป็น S Gamut 3 เฉยๆ ผมต้องไปเลือกเป็น S Gamut 3 Cine เป็นแบบนี้นะครับ แค่นี้ผมก็จะได้ PP9 ออกมาแล้ว ผมจะเลือก PP9 และการชดแสงของผมเนี่ยยังอยู่ที่ปริมาณเท่าเดิมคือบวก 0.7 หรืออาจจะบวก 1 ขึ้นอยู่กับสภาพ แต่โดยส่วนใหญ่อาจจะขึ้นไปที่บวก 1เวลาที่ผมถ่าย Vlog เนี่ยผมจะทำแบบนี้ เพราะงั้นไอ้การบวกชดเชยแสงเนี่ยคุณก็ดูไปตามความเหมาะสม ผมให้เป็นค่าที่ผมใช้ทั่วๆไปได้ แต่บางทีในบางเคสเนี่ยผมจำเป็นที่จะต้องลดการชดแสงลง นะครับผมก็ลดลงอาจจะเหลือ 0.3 หรืออาจจะไม่ชดเลย อันนี้มันขึ้นอยู่กับ environment ที่คุณไปถ่าย ถ้าสีดำมันเยอะอย่างเงี้ย คุณก็อาจจะแบบชดเยอะก็ไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยมันสว่างผิดปกติไป แต่ถ้าเกิดสีขาวมันเยอะเนี่ยคุณอาจจะชดบวก 0.7 ก็ไม่ได้แล้ว อาจจะต้องบวกเข้าไปแบบเยอะๆขึ้นนิดนึง ถ้าเกิดมันสีขาวเยอะนะครับ อันนี้คือเรื่องของการชดแสงนะ ก็ดูไปตามความเหมาะสมของสถานที่ เรียบร้อยแล้วครับ การ setting กล้องเพื่อใช้ในการถ่าย Vlog แบบเดินเที่ยว ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะฮะ สามารถสนับสนุนได้ที่ www.ilovetogo.com/shop หรือใครสะดวก Shopee Lazada ก็ search ชื่อร้าน iLoveToGo ฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ